สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ กรีดยางเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาหยอดกรดนะครับ หยอดน้ำกรดนะครับ ยางมีด ที่สามแล้วนะครับ เพิ่งตัดหญ้าไปนะครับตัดหญ้าเสร็จไปนะครับใส่ปุ๋ยก็เสร็จไปอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ บรรยากาศก็ เย็นดีนะครับ อากาศนิ่งๆนะครับแต่เย็นน้ำหมอกลงนะครับ แต่ก็ครึ้มๆนะครับวันนี้ มันฝนจะตกนะครับ วันนี้มาหยอดกรดนะครับตอนนี้ ก็ ฝาก คนที่ยัดไส้นะครับ ที่เอา ดินใส่ข้างในนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับพวกนี้เป็น พวกเห็นแก่ตัวนะครับ เห็นแก่ตัว เห็นแก่ ประโยชน์ตัวเองไม่สนว่าคนอื่นจะเดือดร้อนไปตามนะครับ เพราะว่าอาชีพตัวเองแล้วตัวเองยังไม่รักเลยนะครับยังไม่ทำให้คนอื่นเขารังเกียจอีก ทำให้ ชาวเกษตรกรเดือดร้อนไปตามๆกันนะครับเพราะว่า ยางมัน จะได้ มันจะไม่ได้มาตรฐานจะ ของ การผลิต ยางของเขานะครับ การผลิตยางรถหรือว่าอะไรนะครับมันก็จะ ไม่มีคุณภาพนะครับ ก็อย่าไปหาทำเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคนที่ทำนะครับอย่าเห็นแก่ตัวนะครับ เพราะว่าใครก็ทำ เอ่อ อยากรวยเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ ทำให้ถูกต้องนะครับ ทำให้สวยๆราคาเขาก็ให้ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปยัด ดินเข้าข้างในนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้คือ ฝนตก นะครับมันกระเด็น กระดอนมาใส่นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับแค่นี้เองนะครับก็ เราไม่ได้ยัดไส้อะไรนะครับก็สวยอยู่นะครับ ทำสวยๆไปเลยนะครับยางไม่ต้อง เอ่อไป เอ่อยัดไส้เหมือนคนที่ทำนะครับ พวกนี้ไม่เจริญแน่นอนครับ ขนาดอาชีพตัวเองยังทำร้ายตัวเองได้ลงนะครับ ถ้าคุณไม่รักอาชีพนี้คุณก็เลิกทำไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปตามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคนที่ทำนะครับ คุณไม่นึกถึงคนที่เขารักอาชีพนี้บ้างเลยเหรอครับ ที่คุณทำไปนะครับ คนที่เขารักอาชีพนี้ก็มีเยอะนะครับ คุณมาทำให้อาชีพเขาเอ่อ เสื่อมเสีย เอ่อ สร้างความเสียหายนะครับ ก็อย่าไปหาทำเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ